สวัสดีค่ะ คลิปสั้นจะสามทุ่มแล้วค่ะ จะสามทุ่มก็มาทำอะไร มาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็ให้ชมแสงสุดท้ายสวยงามอยู่ตรงนู้น แล้วก็ดอก poppy love นะคะ พ่อน้องข้าวจะมาย้ายแทรกเตอร์แล้ว รถแทรกเตอร์พอดี เรายังไม่ได้เอาดินทรายกลบ Du må vente lidt. เดี๋ยว อย่าเว้นลิด อ่ะ อันนี้บลูเบอร์รี่เก็บมาจากสวนในป่า อันนี้สวนข้างนอกป่าจ้ะ จ้า